อ่ะตอนนี้เราอยู่กับคุณตั้ม Lenovo นะครับสวัสดีครับคุณตั้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณไบค์ครับผมขอบคุณมากฮะที่เชิญมาวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย ครับ มีเรื่องจะถามแหละแต่เดี๋ยวคุณตั้มแนะนำตัวหน่อยฮะ
ได้ครับ ได้ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมสรัญญพงศ์สินทิพย์นะครับ หรือว่าพี่ตั้มแล้วกันเนาะเรียกกันว่าพี่ตั้ม
ครับพี่ตั้ม
ก็จะดูแลสินค้าที่เป็น gaming ของทาง Lenovo นะครับ ก็ภายใต้แบรนด์ Legion นะครับ หรือแม้กระทั่ง IdeaPad Gaming ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป เดสก์ท็อป มอนิเตอร์ gaming gear ทั้งหมดนะครับ สุดท้าย Gaming Phone มี Gaming Phone ด้วย
มี gaming phone ด้วย
มี Gaming Phone ด้วยครับ
เห็น gaming phone อยู่
ครับผม
วันนี้ผมมีคำถามเอาเฉพาะ scope ของโน้ตบุ๊กก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
เพราะว่าผมใช้โน้ตบุ๊กของ Lenovo ด้วยแล้วก็ตอนรีวิวนั่นคือชอบมาก
ครับ ครับ
ทีนี้มันก็เลยมีคนถามมันเรื่องประกัน
โอเคครับ
พอมันมีคนถามเรื่องประกันตอบได้ดีที่สุดก็ต้องพี่ตั้มจาก Lenovo เลยเนี่ยแหละ
ได้ครับ ก็ถ้าเป็นประกันของทาง gaming ของเรานะครับ เอาเป็น Legion ก่อนละกันตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็น Legion 5 Pro
อ่า
ตัวนี้เป็น Legion 5 Pro เอา 5 Pro ก่อนละกัน
ครับ
คือ 5 Pro เนี่ย การรับประกันของเราเนี่ย เราจะเรียกว่า UnbeatableProtection Package
คือ
คือเป็นการรวบรวมการรับประกันที่ดีๆเนี่ยมัดรวมกันเป็นก้อนเดียว เพื่อมอบให้กับลูกค้า
อ๋อ
เพื่อมอบให้กับเกมเมอร์
ครับ
แพ็คเนี่ยเราให้แพ็ค 14,900 บาท 15,000 15,000 คือแพ็คเนี้ยผมใส่การรับประกันเข้าไปเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่
ความหมายคือ ประมาณ15,000 บาทอ๋อ
10,000 ประมาณ 15,000 บาท
โอเค
ข้างในมีอะไรบ้างเนาะข้างในมีอะไรบ้าง มีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือการรับประกันหลักก่อน
อืม
ตัวนี้รับประกัน 4 ปี
โน้ตบุ๊กละประมาณ4
นี่ใช่
ปี
GamingNotebook ตัวนี้รับประกัน 4 ปี และเป็นแบบ PremiumCare
PremiumCare ด้วย
PremiumCare 4 ปี
PremiumCare เป็นยังไง
PremiumCare เป็นยังไงนะครับ อันดับที่ 1 นะครับ มี call center support ให้ 7 วัน 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด
โทรได้ตลอดเลยเหรอครับ
โทรได้ตลอดตี 1ตี 2ตี 3 โทรได้หมดเลยครับ ติดปัญหาโอ้โหเครื่อง hang blue screen ใช้และค้างอะไรโทรได้หมดครับ
ก็ไป hang กันตอนดึกๆแหละ
มีครับมีครับบางคนก็ทำงานกลางคืนหรือเล่นเกมเราเล่นเกมกันทักตี 2ตี 3ก็โทรได้ PremiumCare
อ่าโอเค
24 ชั่วโมง
ครับ
อันดับที่ 2 นะครับ On-site Service แบบ next business day
คือ
ก็คือเสียวันเนี้ยโทรนัดแนะพรุ่งนี้ช่างวิ่งเข้ามาซ่อมให้เลย
อ๋อคือมาบริการซ่อมถึงบ้านซ่อมที่บ้านมีช่างมาที่บ้าน
ซ่อมให้ถึงบ้าน ซ่อมถึงบ้าน ใช่มีช่างมาให้ที่บ้าน แล้วก็ระยะเวลาอันนี้ก็ดี คือช่างมาที่บ้านเนี่ย9โมงจนถึง2ทุ่ม ปกติเขาแค่9 โมงจนถึง6โมงเย็น
โอ้ ย เต็มวันเลยวะ
ถึง2ทุ่มเพราะบางคนแบบทำงานหรืออยู่ข้างนอกกว่าจะกลับบ้านมาเนี่ยก็หลัง6โมงเย็นแล้ว
ครับ โอ้มันเหลือเฟือแล้วฮะเกิน2 ทุ่มไม่ได้ละมันจะติดแล้วฮะ
ครับ ใช่ครับจะติดเคอร์ฟิว
<laughs> แล้วขอบเขตพื้นที่ที่บริการ
ครับ ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลยครับ
ครับทั่วประเทศครับ
หุ้ย
ทั่วประเทศครับ
มีคนพอไปอยู่สมุทรปราการอยู่เพชรบูรณ์
มีครับ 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 เรามีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในแต่ละจังหวัดดูแลให้ครับ ทั่วประเทศครับ
อันนี้เซอร์ไพรส์มาก
ครับ On-site Service
ปกติผมนึกว่าจะอยู่เฉพาะกรุงเทพ
ก็มี call center support ให้ 7 วัน 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
มี on-site service ให้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็อันดับที่ 3 นะครับ เรา support เรื่องซอฟต์แวร์ให้ด้วย
ยังไงครับ
ปกติเราซื้อ GamingNotebook มาเนาะมันจะมี Windows มาให้
ครับ
แล้วมันก็จะมีตัว Trial มาให้อย่างเช่น Office
อ่า
มี Antivirus ติดตั้งมาให้ด้วยเนาะบางทีมันก็จะมีพวก
อ่า ครับ
Adobe ที่เป็นแบบ
ตัวทดลองใช้
ตัวทดลองใช้ ซึ่งพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้ามันมีตัว Trial ติดตั้งมาที่เครื่องเนี่ย
ครับ
สามารถโทรเข้า call center ได้กรณีที่เราใช้ซอฟต์แวร์แล้วมันมีปัญหา
อ๋อ
เราใช้ Office หรือเราใช้ Windows มีปัญหา แล้วโทรเข้า call center call center สามารถช่วยเหลือได้ด้วย
ก็คือ support พวกซอฟต์แวร์ที่เป็นตัวรุ่นทดลองใช้ที่ติดมาให้กับเครื่องตอนแรกทั้งหมด
ใช่ถูกต้องถูกต้องแล้ว
โอเค
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ดีเพราะบางคนเนี่ย อาจจะ ไม่ชินกับการใช้ Office เอ๊ะมันเปิดยังไง
อืม
เอ๊ะมันใช้ตรงนี้แล้วมันเข้าหน้านั้นยังไง คือสามารถสอบถามได้เลย
แสดงว่าการใช้งานเบื้องต้นก็คือโทรถามได้เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องซอฟต์แวร์
ได้เลย ถูกต้อง
การตั้งค่า Windows เปลี่ยนธีมตั้ง screen saver อะไร
ใช่แล้วถูกต้องครับ สามารถโทรถามได้นะครับ
อืม ดีนะครับเป็นเรื่องพื้นฐานเลยบางคนผมลูกค้าผมเนี่ยกด Legion 5ให้ไปแล้วเขาอยากต่อ2จอเขาไม่รู้ว่าต่อยังไงใช้ยังไง
ครับ
เสียบเข้าไปปุ๊บขึ้นจอเหมือนกันไม่รู้ตั้งยังไงให้มันเป็น2จออันนี้ถามได้
ทำได้ทำได้ครับ
เยี่ยม
แล้วคนตอบคำถามไม่ใช่ call center แบบ สวัสดีค่ะ ฉันสมศรีนะคะ ไม่ใช่ พวกนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็น technician เลย มันจะไม่ได้ไม่มี
อืม
ผ่านบุคคลที่ 2 บุคคลที่ 3 บุคคลที่ 4 เลย คนที่เราโทรไปเนี่ยคือคนที่มีความรู้
คือช่างเลย
คือช่างเลยครับ โทรไปที่เจอช่างเลยอะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ดี
ดีงามดีครับเพราะปกติเราอยากจะแก้ปัญหาและเลยเดี๋ยวนั้นไม่อยากต่อสายแล้ว
ครับ ครับ แล้วก็จริงๆ key สำคัญอีกเรื่องที่คนถามมาเยอะว่าทำไมพี่ตั้มถึงให้การรับประกันเนี่ยตัว 5 Pro ถึง 4 ปี
อืม
เพราะบางคน 2 ปีผมก็เปลี่ยนแล้วพี่ตั้ม 3 ปีผมก็เปลี่ยนแล้วทำไมพี่ให้มา 4 ปี
ปกติ3 ปีด้วยซ้ำอืม
คืออย่างนี้ครับมันมีอยู่ 2 เหตุผลด้วยกันเหตุผลแรกเนี่ยเนื่องจาก Legion 5 Pro เนี่ย
ครับ
วัสดุ Material ต่างๆนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่อยู่ข้างในเนี่ยค่อนข้างพรีเมียม
อืม
ก็คือใช้ของดี
ใช่
Material เนี่ยอยู่ในระดับที่ระดับสูงเลย เพราะฉะนั้นเราถึงมั่นใจในคุณภาพ เราก็เลยประกันระยะยาวๆให้ไป
อ๋ออืม
อันนี้คือเรื่องที่ หนึ่ง เรื่องที่ 2 ก็คือ ปกติเนี่ยคนใช้ 2 ปี สมมุตินะครับ 2 ปี จะ turn หรือจะเปลี่ยนเครื่องก็ต้องเอาไปขายต่อ
อืม
ทีนี้พอเราไปขายต่อเนี่ยโดยเฉลี่ยโน้ตบุ๊กมันจะประกัน 2 ปี
ครับ
สิ่งแรกที่เราเจอคือเรื่องของราคาตก
อืม
เพราะมีประกันแล้วเวลาเราขายไปแล้วเนี่ยราคามันต้องตกถูกปะแต่ถ้าเราขายเนี่ยตัวนี้มัน
อืม
4 ปี ก็ยัง
<laughs>
มีราคายังมี value ถึงแม้คุณอยากจะเปลี่ยนตัวนี้คุณก็ยังมี value อยู่
ช่วยช่วยคนขายมือสองขายต่อ
ใช่ <laughs> ขายต่อ
ช่วยให้คนอัปเกรดได้ง่ายขึ้น
เอาง่ายๆใช่อัปเกรดได้ง่ายขึ้น อยากขายต่ออยากอัปเกรด เครื่องเก่ามีราคาต้อง Legion นะ
มีประกันยาวกว่าชาวบ้านแล้วไงโอเคยังเหลือประกัน
ใช่ใช่ครับ ใช้ไป 3 ปีอย่างเงี้ยใช้ไปยาวๆอย่างเงี้ย3 ปีก็อยากเปลี่ยน ยังมีประกันเหลือปีหนึ่งขายต่อก็ยังมีราคาอยู่
จริงนะผมขายของมือสองคำว่ามีประกันกับหมดประกันแล้วราคาคนละเรื่องเลย
ใช่คนละเรื่องเลย
อืม
หรือบางทีเราเป็นคนมีเงินนะบ้านรวย
อ่าครับ
ให้ญาติพี่น้อง
อืม
อ่ะเอาไปแต่หมดประกันแล้วนะ
อืม
เอาไปให้เขาเนี่ยเวลาเครื่องมีปัญหาเป็นภาระเขาอีกนะครับ เขาจะต้องเสียเงินซ่อมอย่างจอเสียอย่างเงี้ยครับ
อืม
บางทีซื้อใหม่ ถูกกว่า
อืมครับ
ซื้อใหม่ถูกกว่าซ่อมอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีประกันยาวๆนะครับหนึ่งคือขายต่อได้ราคาสองคือส่งต่อให้คนที่เรารักก็ไม่เป็นภาระเขา
อืม ครับ ก็ยังมีช่วงเวลาที่เขาไป test ไปนู่นไปนี่แล้วถ้ามันมีปัญหาก็จัดการเข้าศูนย์
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
อืม
อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมผมต้องให้ 4ปีนะครับ
4 ปีใช่ไหม
น่าจะเป็นแบรนด์แรกนะครับที่ให้ 4 ปีตัวนี้ครับโอเคทีนี้ UnbeatableProtection เนี่ยเมื่อกี้ PremiumCare แล้ว
ครับ
มันมีอีกอันนึงนะครับก็คือการรับประกันอุบัติเหตุตัวนี้เนี่ย Legion5 Pro ให้รับประกันอุบัติเหตุ 2 ปีเต็ม
อุบัติเหตุความหมายคือความผิดพลาด
กาแฟหกใส่นั่งพิมพ์จากตัวเราที่ทำให้เครื่องเสียหาย
จากตัวเราเหรอครับ ไม่ใช่จากเครื่องไม่ใช่จากโรงงานจากเรา
ถ้าจากโรงงานไปใช้ PremiumCare เอา
อ่า
แต่ถ้าอุบัติเหตุที่เกิดจากเราสมมุติเรานั่งทำงานอยู่เราลุกปุ๊บมือปัดไปโดนเครื่องตกจอแตกใช้งานไม่ได้ โทรเรียกประกันอุบัติเหตุมาซ่อมให้
เฮ้ย
แล้วโดยปกติเนี่ยประกันอุบัติเหตุเนี่ยเขาใช้ได้แค่ครั้งเดียว
อ่า
Legion5 Pro นะครับตัวนี้นะครับประกันอุบัติเหตุไม่อั้น คำว่าไม่อั้นคือวันนี้ทำเครื่องตกอาทิตย์หน้ากาแฟหกใส่
กี่ครั้งก็ได้ อ๋อ
วันต่อไปไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าลงเคลมไปเลยไม่ต้องจำกัดจำนวน2
เฮ้ย
ปีเต็ม
อันนี้ดีมากมีพอจะมีเพดานไหมว่าต้องเสียหายขนาดไหนเนี่ยไอ้
แล้ว จนเครื่องใช้งานไม่ได้
จริงเหรอ
เสียหายเครื่องใช้งานไม่ได้จอแตกก็ใช้งานไม่ได้เคลมได้
ไฟช็อตหรือว่าตกน้ำ
ครับได้
ได้นี่คืออะไรเขาเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีหมดเลยเหรอครับ
เคลมได้ เขาก็ซ่อมครับเปลี่ยนอะไรให้ซ่อมเปลี่ยนอะไรให้ครับ
ซ่อมเปลี่ยนอะไรจนมันใช้ได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย2 ปี
ค่าใช้จ่ายไม่เสียเลยทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ไม่เสียเลย2 ปีเต็ม
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
แล้วไม่จำกัดจำนวนครั้งใช่ครับบางคนไม่รู้นะอะไรนะมันจะเขียนว่า2 ปี 2Y ADP เอ๊ะคืออะไร 2Y ADP จริงๆมันคือ2 ปี Accident Damage Protection ก็คือประกันอุบัติเหตุ
ADP อ๋อ Accident Damage Protection ADP
ใช่ใช่
ประกันอุบัติเหตุอีก2 ปี
หลายคนไม่รู้หลายคนไม่รู้อันนี้ดีอันนี้ดีมากครับก็คือไม่เสียทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
ผมเป็นบ่อยผม
ครับ
เอาโน้ตบุ๊กใส่กระเป๋า
ครับ
แล้วกระเป๋าผมมันอ้วน
ครับ
แล้วมันก็จะไปฟาดกับทุกอย่าง
ครับ
แล้วขอบจอก็จะแตกบานพับก็จะบิ่น
ถ้าเครื่องใช้งานอยู่เคลมไม่ได้นะ
อ่า
แต่ถ้าคือบิ่นจนแบบทำให้เครื่องไม่สามารถใช้งานได้ไปเลยรีบเคลมเลยเคลมได้
อืม อืมครับ
แล้วถ้าสมมุติอยู่เราสะพายเป้ขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า ครับ
แล้วเรามอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุแบบเนี้ยเคลมไม่ได้
อ่า อ๋อ
<laughs> เคลมไม่ได้นะฮะ
ในกรณีไหนที่ยังเคลมได้อยู่บ้าง
น้ำหกใส่
อ๋อ
มือปัดตก นั่งทำงานอยู่ริมระเบียงเครื่องตกจากชั้น2ลงมาชั้นล่างเครื่องแตกระเบิดพวกนี้เคลมได้ไฟฟ้าลงเข้าเครื่องอย่างนี้เคลมได้หมด
เดี๋ยวแล้วมันต่างกรณีกับอยู่บนมอเตอร์ไซค์แล้วล้มยังไง
อันนี้มันเป็นภาพของอุบัติเหตุจากรถยนต์ทำให้เครื่องเสียหาย
อ๋ออ๋อโอเค ไม่ใช่
มั
ไม่เชิงจากตัวเราโดยตรงอย่างนี้ใช่ป่ะ
นมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันเสียหายไม่ใช่ครับ
เหตุการณ์ที่สามที่เข้ามาแทรกไม่นับ
ไม่นับ
จากตัวเราเท่านั้น
ใช่ครับ
โอเค
สมมุติว่าอยู่ในรถเราใส่ในรถแล้วมีอุบัติเหตุเครื่องพัง
อ่า
เคลมไม่ได้
โอเค
เพราะถือว่ามีอีกหนึ่งเหตุการณ์
เดินไปกลางถนนฟ้าผ่าเรา
ครับ
ได้ไหมวะ
ได้ดิ
เฮ้ย
แต่เราจะมีชีวิตรอดด้วยไม่ใช่ <laughs> ฟ้าผ่าเราดิไม่ได้รอดง่ายๆนะ
โอเคโอเค พอนึกภาพออกเขาจะได้รู้ว่า
คอนเซปต์ประมาณนี้คอนเซปต์ประมาณนี้นะครับ
อืมอืมโหนี่ก็
หลายๆคนก็สงสัยเพราะจริงๆมันมีโอ้โหปลีกเรื่องประกันนี่แบบปลีกย่อยเยอะมากครับเอาเป็นว่าอุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเรา
คุมไปเยอะนะ ตัวเรา
กาแฟหกใส่แผงเมนบอร์ดซึมลงไปที่
ครับ
ชุดแผงเมนบอร์ดลงไปที่ชุดคีย์บอร์ดลงไปแผงเมนบอร์ดใช้งานไม่ได้ไปเลยครับประกันอุบัติเหตุครับ
อืม แล้วพวกสมมติว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่อย่างผมเจอบ่อยนี่บานพับมันหลวม
บานพับหลวม
อันนี้ดูไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากแต่ว่าช่วยแก้ไขอะไรให้ได้ไหมครับ
บานพับหลวมก็เข้า PremiumCare เลยโทรเลยพี่ครับบานพับหลวม
อ๋อ เป็นปกติ อืม
โทรเข้า PremiumCare เลยครับ
โอเค ผมกำลังนึกกรณีอยู่ผมก็คุมไปหมดแล้วนะ
เนี่ยแหละมัน จริงๆผมก็พยายามคุมให้หมดนะครับแทบจะ
อุบัติเหตุ
cover ทั้งหมดแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย เป็นแบบนี้
ครับ
อีกเดือน2เดือนเนี่ยผมจะมีอัปเกรดให้
อัปเกรดคือเพิ่ม
ไม่หยุด มีบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเข้ามาให้ทำให้ประกันเนี่ยมันดูครอบคลุมแล้วก็ดูดีมากขึ้นมาอีก
ขอบคุณมากขึ้น
แล้วกำลังคิดว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็รองรับลูกค้าเก่าที่ซื้อด้วย
อันนี้ทั่วโลกหรือเฉพาะไทยแล้วเนี่ยเฉพาะไทยเท่านั้นเหรอ
เฉพาะไทยครับ เฉพาะไทยแลนด์ครับเฉพาะไทยแลนด์ครับ
<laughs>
ไม่จบแค่นี้ครับเรื่องประกันเดี๋ยวผมก็จะมีเข้ามาเสริมให้อีกครับเดี๋ยวเตรียมรอชมนะครับอาจจะมีสักงานหนึ่งที่มีเปิดตัวผมก็จะใช้ช่วงเวลานั้นเนี่ยเปิดตัวนะครับ
อืม
เกริ่นไว้หน่อยก็ได้ว่าเราจะปรับจาก PremiumCare ไปเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับไปเป็นอีกชื่อหนึ่งซึ่งในชื่อนี้ สิ่งที่เพิ่มมาเนี่ย สิ่งแรกเลยบอกไปเลยแล้วกันมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะ
ครับ <laughs> เปิดมาขนาดนี้แล้ว
เปิดมาขนาดนี้แหละคือเราจะมีความเป็นเกมเมอร์มากขึ้น
เออ
ที่ผมบอกว่าคนรับสายเนี่ย เป็น technician
ครับ
ต่อไปเนี่ยคนเนี้ยไม่ใช่ technician ธรรมดาเป็นเกมเมอร์ด้วย แล้วสิ่งที่เราโทรไปถามเขาไม่ใช่แค่เรื่องฮาร์ดแวร์ไม่ใช่เรื่องของซอฟต์แวร์
อืม
เรื่องของเกมก็สอบถามเขาได้
คือปรึกษาในเรื่องของ
สมมุติว่าเราเล่นเกม PUBG
เกม อ่า
พี่ครับทำไม frame rate มันตกเกินเลยต้องเซตต้องตั้งค่ายังไงเขาให้คำตอบได้ครับเราเอาเกมเมอร์มารับสายให้นะครับอันนี้สิ่งที่เราจะเพิ่มมาให้
อ๋อ แสดงว่ากลุ่มนี้เขามีปัญหากันเยอะใช่ไหมจึงถึงแบบสามารถแบบ
ไม่รู้
เอาไม่รู้ไม่รู้ใส่ไปก่อน
เอาตรงๆแต่อยากให้ ไม่หรอกคืออย่างนี้ครับผมเห็นใน community
ครับ
คือปัญหาเนี่ยที่
เขาถามมันเยอะป่ะ
ผมเจอใน community คือ ผมซื้อเครื่องนี้มาแล้วผมเล่นเกมนี้ทำไม frame rate มันไม่เท่ากับที่ media เขารีวิวหรือ
อ๋อ
frame rate ไม่เท่ากับเพื่อนๆที่เขารีวิวเลยผมไปเซตค่าตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ก็ถ้าเกิดว่ามีคนที่เขาเล่นเหมือนกันแล้วเขาช่วยเช็คได้
ครับ คือเขาจะใช้วิธีคือถามเพื่อนใน community
อืม
ผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเรามีช่องทางนึงหรือเรามี service แบบนึงเนี่ยไปรองรับเขาดีกว่าไหม เขาจะได้แบบไม่รู้ว่าเพื่อนจะตอบเมื่อไหร่อันนี้คือโทรตรงไปเลยโทรเข้า call center เราเลยพี่ครับผมเล่นเกมนี้มัน frame rate มันตกพอเวลาไปเจอ world map แล้วมันตกผมต้องเซตค่าอะไรอะไรเงี้ยครับ
เก เกมเมอร์ก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกันนะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มให้ครับเราจะมีอัปเกรดให้ ก็
โหคุมไปหมดเลยนะเนี่ยคุมไปถึงเกมเมอร์เลย
ครับ แล้วก็จะมีอีก
ครับ
แต่ step นี้เดี๋ยวผมขอตัดสินใจก่อนเป็นเรื่องของ performance คือ
อ่ะ
คุณซื้อเครื่องไปเนี่ยเรารับประกัน performance ณวันที่ซื้อ
อืม
อีก1ปีเนี่ย performance ยังไงก็คืออย่างนั้น
อืม อ
คือในระหว่างที่เราซื้อไปแล้วเราใช้เนี่ยมันก็จะเกิดคุกกี้เรามันจะเกิด
ืม
อะไรโปรแกรมหลังบ้านใช่ครับมีบั๊กบ้างมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับมันจะมีเครื่องช้าลง
เครื่องอืดเครื่องช้าลง เครื่องช้าลงทำงานช้าลงอ่ะ
ผมจะมีอะไรบางอย่างมารับประกันเรื่องของประสิทธิภาพ1ปีเนี่ยประสิทธิภาพณวันซื้อ จนภายใน1ปีเนี่ย เป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบนั้นเลย
มันจะต้องเร็วเหมือนเดิมเหมือนวันแรก
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
กำลังคิด
solution อยู่โอเค
mechanic อยู่ solution อยู่ครับ อยากให้ครับคือได้ซื้อ GamingNotebook ทุกคนก็อยากได้ความแรง แล้วก็ต้องให้ความแรงเนี่ยมันเท่าเดิม
ให้มัน stable ไปยาวๆนะฮะ อันนี้ดีฟังแล้วประทับใจมาก
ครับ ครับ
ทีนี้เอาให้เคลียร์ก่อนว่า
ครับ
ทั้งหมดเนี้ยคือในไทย
ในไทยอย่างเดียวนะครับ
ในไทยนี่เช็คยังไงครับคือซื้อร้านในไทยหรือว่า
ซื้อร้านในไทยซื้อหน้าร้านตัวแทนจำหน่ายของเราที่ไทยนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยมีการซื้อจาก
ร้านในไทย ครับ
lenovo.com นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการปรับสเปค
อืม
จากผู้ซื้อเองสมมุติว่าผมคลิกเข้าไปที่ lenovo.com ผมไปเลือก
อืม
CPU ไปเลือก hard disk ไปเลือกกราฟิกการ์ดเลือกนู่นเลือกนั่นนี่แล้วมันก็มีให้เลือกประกัน
มีเรื่องประกัน
เลือกประกัน ตรงนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค้าที่จะเลือกประกันด้วยตัวเองจะเลือกเหมือนจากที่ผมทำที่ไทยก็ได้แต่ผมบอก
ได้เหรอ
เลือกได้ครับ
อ๋อมีเลือกแบบเอาประกันเหมือนไทยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ ก็ต้องไปเลือกสมมุติว่าผมให้ PremiumCare 4 ปีก็ไปคลิก
อ๋อ
PremiumCare 4 ปีแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเกิน 15,000 แน่นอนนะครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดเราซื้อตรงนั้นเราก็ต้องจ่าย
ใช่ครับต้องจ่ายครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดซื้อในตัวแทนจำหน่ายในไทย
ผมให้ไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยครับ
ให้ไปเลย อ๋อ ไอประกันทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้คือมูลค่าประมาณ15,000
ประมาณ 15,000 ครับอยู่ใน5 Pro
ถ้าเกิดว่าไปซื้อข้างนอกหรือของหิ้วมาเอง
ครับ
อันนี้ต้องจ่ายเพิ่มแต่ก็ได้ประกันเหมือนกันแต่ต้องจ่ายเพิ่ม
ใช่ครับ
ก็ซื้อศูนย์ไทยดีกว่านะ
ซื้อศูนย์ไทยดีกว่าครับ
ซื้อของไทยดีกว่า
ซื้อของไทยดีกว่าครับ
เออ
แล้วก็มันจะมีคือ Legion ไม่ได้มี5 Pro อย่างเดียวมี Legion 7 คือเป็นตัวท็อป
ครับ อ่า
ประกันเหมือนกับ5 Pro เป๊ะเลย
ครับ
เพราะมันเป็นสินค้าพรีเมียมนะครับมันก็คือประกัน4
อืม
ปี PremiumCare แล้วก็2 ปี Accident Damage Protection นะครับก็คือประกันอุบัติเหตุทีนี้
SN อืม
Legion 5 ต่างกันยังไง
อ่ะ มีรุ่นไหนบ้างเมื่อกี้ไอประกันที่พูดทั้งหมดเมื่อกี้มันคือรุ่น5 Pro
โอเค ผมแบ่งง่ายๆนะครับ Legion มีแค่3ซีรีส์แค่นั้นเอง Legion 5 Legion 5 Pro แล้วก็ Legion 7
ครับ
1 2 3 ขึ้นเป็น step Legion 5 5 Pro แล้วก็ 7 5 Pro กับ
โอเค
7 ก็คือ 4 ปี PremiumCare บวก 2 ปีอุบัติเหตุ
ครับ
ส่วน Legion 5 3 ปี 3 ปีนะครับ
อืม
PremiumCare แล้วก็ 2 ปีอุบัติเหตุ ต่างกันแค่จำนวน PremiumCare แค่นั้นเอง Legion 5 ให้
จะแค่จำนวนปีเฉยๆ
3 ปี ใช่ครับ
3 ปีกับ4 ปี
ใช่ นอกนั้นเหมือนกันหมด
แค่นี้ก็เกินคุ้มละเออ
ครับ ต้องบอกว่าตัวประกันของ Lenovo ที่เป็น gaming เนี่ยถือว่าให้เยอะนะครับให้เยอะให้เยอะให้เยอะ
เออให้เยอะจริงให้เยอะจริง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเข้าใจว่าในแต่ละอันเนี่ยมันมี benefit มันมีจุดขายอะไรบ้างแล้วเราใช้ตรงนั้นได้หรือเปล่าวันนี้ก็เลยอยากจะมาอธิบายให้ฟังว่า
อืมอืม อืม
PremiumCare คุณสามารถโทรได้ 24 ชั่วโมงนะบางคนยังไม่รู้เลย
อ่าถ้าคุณมีปัญหาไม่ต้องรอโทรได้ 24 ชั่วโมงแล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหา
ไม่รู้ โทรได้เลย มีปัญหาเรียก onsite ได้
เรียก onsite เข้ามาดูได้นัดแนะกัน
ครับช่วงนี้โควิดก็ให้ซ่อมหน้าบ้านไปก็ได้นะครับ
ตั้งโต๊ะไว้หน้าบ้าน
ตั้งโต๊ะหน้าบ้านนะครับไม่ให้เข้าในบ้านก็ได้ครับ
<laughs>
ก็ช่างจะเข้าไปดูแลท่านให้นะครับ
ครับ
ก็คอนเซปต์ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ถ้ามีข้อสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะเข้ามาดูแล้วเดี๋ยวไลน์ตอบให้
โอเค เดี๋ยวผมส่งคำถามไปให้
ได้ครับผม
โอเคหมดหรือยังพวกประกัน
ก็ประมาณนี้นะครับที่เรามีอยู่
น่าจะประมาณนี้โหมันคุมไปจนไม่รู้จะถามอะไรเพิ่มเลย
แทบหมดแล้วครับ
เฮ้ย
<laughs>
เออสมมติคอมผมรู้สึกมันช้าๆอยากจะลง Windows ใหม่
ครับ ลง Windows ใหม่
มีใครช่วยได้ไหม
โทรถามได้ครับวิธีการใช่ครับ
โทรถามได้ถามวิธีการได้
วิธีการคือ
จริงๆมันก็คือวิธีการ reset Windows อะนะอ่า
ใช่ครับ Recovery เนี่ยต้องทำยังไงโทรถามได้เลยครับ
แต่ว่าสมมติถ้าคนไม่รู้อ๋อโอเคเขาก็จะโทรแล้วก็บอกวิธีการให้
โทรถามได้ อ๋อมีอันนึงคนชอบถามเยอะ
คือ
เครื่องมาเนี่ย เปิดฝาเครื่อง
อืม
อัปเกรดแรมถอดแรมเปลี่ยนแรมหรือเพิ่มประกันขาดไหมไม่ขาดนะครับไม่ขาด
เออ ครับ แสดงว่าอัปเกรดได้
อัปเกรดได้ครับ
จริงๆมันก็มีแค่เพิ่มแรมกับ SSD เปลี่ยนขนาดแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่หลายคนกลัวนะครับว่าเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ยประกันขาดไหมไม่ขาดนะครับเปิดเครื่องได้
ถามแทนเลย เรียก Support Service On Site เนี่ยมาช่วยเปลี่ยนแรมให้ได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ จะต้องจัดการเอง
ใช่ครับ
แต่ประกันไม่ขาด
ไม่ประกันไม่ขาดครับประกันไม่ขาด
คุณซื้อมาแล้วก็ประกอบเองเลยนะครับจริงๆมันก็ไม่ยากมันก็ขันข้างหลังออกอ่ะ
ครับ ใช่ครับเพราะอย่าง5 Pro ตัวเนี้ย
อืม
จริงๆก็แทบไม่มีอะไรให้อัปเกรดแล้วนะครับตัวนี้ก็แรม32
อ่าใช่
กิกแล้วนะครับ
SSD ก็ไปแล้ว 1 เทราไบต์
1 ใช่ครับ SSD 1 เทเพิ่ม SSD ได้อีก1ตัวตัวนี้เพิ่ม SSD ได้อีก1ตัว เป็น1 เท
สุดแล้ว
คือ มันไม่ต้องทำอะไรครับผมว่าใช้ไปอีก3ปีแล้วปีที่3ขายมีราคาตัวนี้ไปซื้อ5 Pro รุ่นใหม่นะตอนนั้นก็ยังมีราคาอยู่ตัวนี้
แบตเตอรี่อะแบตเตอรี่มันมีเสื่อมอย่างเงี้ยเปลี่ยนได้ไหมครับมัน
แบตเตอรี่จริงๆแบตเตอรี่ไม่4ปีนี้ไม่ได้
เออ
cover ถึงแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่เนี่ย1ปี
แบตเตอรี่ประกัน1 ปี
ใช่
ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาใช่ไหม
ตัวเครื่อง 4ปีแบตเตอรี่1ปี
อ่าโอเคแล้วถ้าเกิดว่าแบตมันรู้สึกว่ามันชาร์จแป๊บเดียวไม่เข้าเราซื้อแบตใหม่ได้ไหม
ซื้อแบตใหม่ซื้อศูนย์ได้ครับซื้อศูนย์ได้ครับ
หรือเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ซื้อศูนย์แล้วก็ให้เขาติดเสียบติดตั้งอะไรให้ก็ไปที่ศูนย์
ครับ ใช่ครับซื้อศูนย์ได้ใช่ครับไปที่ศูนย์ติดตั้งใช่ครับ
อันนี้ต้องเข้าศูนย์ใช่ไหมครับหรือว่ามา onsite
สมมุติว่าแบตเตอรี่
อืม
พ้น1ปีไปแล้วมีปัญหาเสื่อมไม่รู้อะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
โทรไปที่ศูนย์นัดศูนย์
โอ้ นัดศูนย์
ให้เขาเตรียมแบตเตอรี่ไว้แล้วก็วิ่งเข้าไปที่ศูนย์ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ดีกว่า
เราต้องเอาคอมไปที่ศูนย์
ใช่ครับ
โอเคอ่ะ get เรื่องแบตเตอรี่นะครับเข้าศูนย์เกินหนึ่งปีถ้ามีปัญหา
เข้าศูนย์ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยเจอนะจริงๆน้อยมาก
ใช่ใช่ใช่มันไม่ค่อยเจอ <laughs> น้อย ใช้ไปนานๆกว่าจะบวมกว่าจะดันคีย์บอร์ดขึ้นมา
อันนี้เดี๋ยวเสริมให้มีเรื่องเล่าอันหนึ่งจริงๆจริงๆปีที่แล้ว
คือ
Legion เนี่ย
อืม
ถ้าหลายคนนึกออกเนี่ยจริงๆผมมีเครื่องใช้ระหว่างซ่อม
อ๋อ
สมมติว่าเครื่องมีปัญหาแล้วซ่
อ่ะส่งไปซ่อมทิ้งไว้
อมนานเป็นเดือนอย่างเงี้ยโอ้โหทำยังไงอะ ผมมีเครื่องใช้ระหว่างซ่อมให้แต่ปีนี้ผมต้องตัดทิ้งมันมีเหตุผลเพราะว่าเท่าที่ผมทำมาปีแล้วทั้งปีเนี่ยมีเคสที่ใช้เครื่องใช้ระหว่างซ่อมเนี่ย4
อืมอืม ครับ
คน ผมขายเป็นหมื่นตัวมีคนใช้4
<laughs>
คน
ก็คือไม่ค่อยมีคนเอาไปใช้จนมันพังหรือถ้าซ่อมก็ซ่อมไม่นาน
คือมันใช่มันซ่อมไม่นานมันซ่อมไม่นานใช่ครับผมก็เลยเอาออกดีกว่า
มันซ่อมแป๊บเดียว โอเค มันจะได้ ไม่นั้นจะได้สต็อกเครื่องไว้บาทเปลือง
เอาออกแล้วก็พยายามหาอันอื่นมาเสริมให้ใช่ครับ
อันอื่นทดแทนจริงๆที่ไอ้พวกนี้คือก็เหลือเฟือแล้วครับไม่มีปัญหาถ้าซ่อมไม่นานใช้งานได้โอเคงั้นน่าจะครอบคลุมละ
ครับ ก็ ครับประมาณนี้ถ้ามีคำถามก็ทิ้งเอาไว้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับอ๋อมีอันนึงอันนี้
โอ้
Talk of the Town
คือ
ผมเสริมให้เพราะว่าผมอยู่ใน community
ครับ
ซื้อไปแล้ว ไม่ตรงอย่างที่พี่ตั้มบอกเลย
เรื่องอะไรอ่ะที่โดน
เรื่องประกัน
อ่า
สมมุติว่าผมบอกว่า4 ปี
ครับ
PremiumCare
อืม
2 ปีอุบัติเหตุ
อืม
ซื้อไปเปิดเครื่องมาอ้าวทำไมมา2 ปี PremiumCare ทำไมผู้จัดการหัวโล้นบอกว่า4 ปี
ซึ่งมันเช็คได้เหรอเขาถึงเช็ค
จริงๆเช็คได้ครับ
เช็คได้จากแวนเทจป่ะ
ลูกค้าใช่ครับลูกค้าสามารถเปิดเครื่องนะครับแล้วก็เช็คที่แวนเทจได้เลยว่าสถานะประกันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
อืม
ผมต้องชี้แจงอย่างนี้ครับ ตอนที่ถูกผลิตออกมาจากโรงงานเนี่ย
ครับ
ประกันมันไม่ได้สูงขนาดนี้เพราะว่าอันนี้ผมมาทำที่ไทยเองเราอยากจะมาเสริมให้ทีหลัง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งนะครับบางครั้งเนี่ยเราเปิดเครื่องมาเนี่ยประกันมันจะไม่ตรงกับสิ่งที่ผมบอก
อืม
นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ หลังจากที่เราซื้อไปเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งนะครับประมาณ1 เดือน
ครับ
ในระบบเนี่ยมันจะถูกอัปเกรดให้อัตโนมัติ เพราะผมต้องมีหน้าที่ไปทำหลังบ้านอัปเกรดให้กับลูกค้าที่ทุกคนซื้อไปเนี่ยให้เป็น4
อืม
ปี
โอเคแสดงว่าตอนแรกอะมาจากโรงงานอาจจะ2
อะไรอย่างนี้
ปี3 ปีอย่างนี้ใช่ไหม
แต่บางทีก็มา4 ปีเลยอย่างเงี้ยครับมันอยู่ที่หลังบ้านครับแต่ว่าตอนเนี้ยมีการดีลได้ดีขึ้นมาแล้ว flow เริ่มดีแล้ว
โอเค
เนื่องจากตัวเนี้ยผมบอกเลยว่ามีประเทศไทยประเทศเดียวที่ทำแล้วระบบหลังบ้านไม่ได้มีการรองรับที่ รวดเร็วนะครับอาจจะใช้เวลาประมาณ1 เดือน
งั้นก็เรียกว่าอิงจากที่พี่ตั้มพูดตะกี้ทั้งหมดแล้วกันฮะ
อันนี้ต้อง ใช่ครับ
confirm
ครับผม
อ่า
กำลังคิดว่าเดี๋ยวจะโพสต์สักโพสต์หนึ่งนะครับเราเข้าไปดูกันนะครับว่า
สรุปรายละเอียด
เราซื้อตัวนี้มา MTM นี้หมายถึงว่ารหัส
อืม
number ตัวนี้
ครับ
เราจะได้ประกันเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูแบบนั้นดีกว่า
ครับ โอเค
ชัวร์กว่า แต่คอนเซปต์คร่าวๆก็คือ5 5 Pro แล้วก็7แค่นั้นเอง
อ่า
อย่าตกใจนะครับอย่าตกใจเดี๋ยวผมทยอยอัพให้นะครับ
ชัดเจน <laughs> ผมกำลังช็อกอยู่ว่า ตั้งแต่24ชั่วโมงกลับมาถึงบ้าน onsite
ครับ
และ onsite เนี่ยที่ตกใจก็คือไป ทุกจังหวัด
ครับก็นำสิ่งดีๆมาให้นะครับนำสิ่งดีๆให้นะครับ GamingNotebook ดีๆก็เอาประกันหลังการขายที่ดีๆติดไปด้วยนะครับ
ดีงาม โอเคครับอ่ะงั้นข้อมูลวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้
ครับผม
โอเคขอบคุณพี่ตั้มมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากคร
ครับ
ับ
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดมีคำถามอะไรสงสัยหรือใครมีปัญหาเรื่องประกันหรือปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งคำถามเนี่ยไปให้พี่ตั้มแล้วเดี๋ยวมาตอบให้
ครับ ได้ครับ
โอเคครับไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ